สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางตัวเลขของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะ เลขของพ่อเสริฐลาวพัฒนาครับผมครับงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสิบหกครับงวดที่ผ่านมากับสิบหน่วยบนล่างพอกับเขาครับพี่น้อง พร้อมกับเลขวินกับเขาที่ห้าสอง ครับพ่อก็จับคู่เลขล่างพร้อมเด้อครับพี่น้องสองห้าครับผมตกกลับครับพี่น้องเนาะ ครับเลขพ่อเสริฐมาแล้วเด้อครับผมมาแล้วครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขวิน หรือว่าหน่วยบนล่างครับผมหรือว่าเลขจับคู่ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อเสริฐ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนากับพ่อเสริฐกันเลยครับ พ่อเสริฐครับ
ครับผม
ครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับพ่อครับ
ครับผม
เอาพ่อมื้อนี้ก็ดึกแน่เด้อครับผม ครับ
นะพอดีเราจะเล่นเราก็ได้ส่งมาก
ครับ
มือสอบแค่มัน หยาบแค่มันบ่ได้โลกมันดีนั่น
โอ้ยากอีหลีครับพ่อมื้ออื่นนี่ ครับเดี๋ยวฝ่ากลงให้พี่น้องซี่ครับ
แม่น อืม เอาตามตัว
ตามตัวครับพี่น้องอย่าเผลอเด้อครับผมว่างหันกับเขาอยู่ครับพี่น้องครับผม
เขาอยู่กับเขาเขาอยู่กับพ่อปื้มดอกว่าเจ็ดบ่มา
ครับ ครับ
เจ็ดบ่มามันใจเจ็ดครับกดบ่มาเลย มาแปด
ครับพ่อ
อืม วันนี้คือขี่บรู้ตรงที่พี่น้องอ่าพี่น้องวิ่น
ครับ
งวันนี้ตามได้
สายวิ่นตามได้ครับผมไม่มีเบิ้ลครับผม
วันนี้ตามได้
ครับ
อ่า พอกันแล้วเออโอเคเจอแล้ว
ครับ
ลาวพัฒนาวันที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
หลังจาก เฮรัฐบาลไทยเราก็ไปเฮเล่าตัว
เมียนอยู่ครับพ่อ
นี่ <laughs> อ่าเอาวิ่งเด่นเก้า
วิ่งเด่นเก้าครับผม
รองหก
รองหก
กันเจ็ด
กันเจ็ดครับผม
วิ่งรูดเก้ากับสาม
วิ่งลูดเก้ากับสาม
อ่าปัจจุบันพอเสร็จชุดวิ่น อ่าชุดวิ่นพอเสร็จที่แยกเป็น วินห้าตัวและวินเจ็ดตัวเลยเด้อวินแยกเลยเด้อ
ครับพ่อ
อ่าวินห้าตัว
ครับผม
วินห้าตัวเก้าสามหก
เก้าสามหก
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
อืมนี่วินห้าตัวเด้อ
ครับผม
อ่าวินเจ็ดตัว
ครับ
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
สี่
สี่
อ่านี่คือชุดวินเจ็ดตัวพี่น้อง เอฟ ซีหรือว่าถ้าจากวินสี่ตัวตัดแปดออก
ครับผม
อยู่ในชุดห้าตัวตัดแปดออกแต่ถึงวินสี่ตัว
ครับ
อ่า ชุดสามตัว
สามตัว
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ดครับผม
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
อ่าสามหางนี่คือตัวเด่น
ครับ
บัดนี้ตัวสำรองก็หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ดครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
อ่า ถ้ามักถ้ามักแบบอ่า หางเดียว ก็เสร็จฟันไปได้คือเก้าสามเจ็ด
ครับ เก้าสามเจ็ดครับผม
แต่ว่านี่ให้สามหางกันอ่ะสามสี่เจ็ดเก้าสามเจ็ดแล้วก็ศูนย์สามเก้าตอนนี้สุดๆก็คือเก้าสามเจ็ดนั่นแหละ
เก้าสามเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับ
ชุด ชุดสองตัวบน
สองตัวบน
สามหก
สามหก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเก้า
สามเก้า
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
นี่คือตัวเน้น
ครับผม
อ่าตัวสำรองก็หกสาม
หกสาม
เจ็ดหก
เจ็ดหก
แปดหก
แปดหก
อ่าอันนี้คือคือชุดบน
ครับผม
อ่าสองตัวล่าง
สองตัวล่างครับ
สามเก้า
สามเก้า
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อ่าตัวเน้นคือเก้าสาม เก้าเก้า
เก้า ครับผม
แปดเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดนี่คือตัวเน้น
ครับ
อ่าถ้า ถ้าจะให้มาอ่าเน้นสุดๆก็คือ สามเก้ากับเก้าเก้า
ครับ
แต่ประมาณสามเก้ากับเก้าสาม
สามเก้ากับเก้าสามครับผม
เลขตัวมันกลับกัน
ครับ นี่ครับเป็นแนวทาง
อ่าชุด
ครับ สุดหน่วยหน่วยบนล่างมีบ่พอ
โอ้ลืมเห็นหน่วยบนล่างเออเดี๋ยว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 หน่วยหน่วยบนล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
ครับเดี๋ยวพอคิดให้แป๊บนึงก็ได้ครับผม
อ่าอ่าหน่วยหน่วยบนล่าง หน่วยหน่วยบนล่างเก้าสาม
เก้าสาม
เจ็ดหก
เจ็ดหกครับผม
อ่าอยู่ในชุดวิ่งสี่ตัว
อ๋อครับผม
อยู่ในชุดวิ่งสี่ตัวหน่วยคือยังที่พ่อเสริฐบอกว่าเอาแค่เด่นรองกันกับหน่วยกับหน่วยบนล่างไปวิ่งกันเมื่อถือเราแต่วันนี้พ่อเสริฐเอาหน่วยวิ่งเลยป่ะเนี่ย
ครับ ครับ
เอาหน่วยวิ่งเลยเอาหน่วยสี่ตัววิ่งกันเลย
อ๋อครับผม
เพราะว่าเพราะมันจะว่าหลักหน่วยมันน่าจะมาสองทางอยู่ก็เลยว่าวิ่งหาตัวแปดมาใส่สำหรับวิ่งที่ตัวก็ตัดแปดออก
ครับพ่อ
อ่า เอาแนวทางลาวพัฒนาก็มีอยู่แค่นี้ละตัวนี้ก็คือพ่อเสือบอกกันละเลขอื่นนี่พ่อเสือมันใจว่า
นี่นะครับพี่น้อง ครับผม
มันใจแล้วมันบ่มาแหมคือจังหวะเมื่อกี้เนี่ยมันใจคักเลยบ่มาแหม
มันใจที่ว่าเจ็ดนี่พ่อ
แม่นมันใจคักกับเจ็ดงวดเมื่อกี้นี่มันใจคักบ่มาเลยตัววิ่งรูดก็บ่มาเลย ดีนะที่ยังมาไปจับคู่ใหญ่นั่นอยู่
โอ้ครับ ครับ
จะไปคู่ให้เขาเจ้าพ่อเขาพี่น้อง เอฟ ซี ได้อยู่งวดก่อนก็ได้เบิ้ลมาซอยอยู่
ครับผม
บ่รู้สึกว่ารู้สึกว่าบ่เป็นปื้มปานใด
ครับงวดนี้บ่น่าพลาดเด้อครับผม
แม่นแม่นคือว่าบ่น่าพลาดหรอกเพราะว่า
ครับ
มันมันเนี่ยมันสิไปแนวทางเดียวกับรัฐบาลไทยมื้ออื่นถ้ารัฐบาลไทยคันเลขบ่เสริญเบิ้ลเล่ายังสิเบิ้ลอีกมื้ออื่น
อืม ครับ
แต่ว่าพอแต่กับมันใจว่ารัฐบาลไทยบ่เสริญอ่ะ มันบ่คือมันบ่คืออาจารย์ในจักอาจารย์เนี่ยมันมาแนวทางบ่คือหมู่ในงวดนี้มันมันอาจจะเป็นแบบภาพมาครึ่งงวดที่ว่าไอ้อ่าที่ว่าสัญจรที่บ่เสริญเขาบนล่างผู้เดียวน่ะ
ครับพ่อ
น่าจะเป็นแบบนั้นนะพอเด็กบ่คือหมู่เลยแหม
เอาก็ติดพอเสิร์ชไว้เทิงไทยเทิงลาวเด้อครับพี่น้องก็ลงไปพี่น้องเอฟ
อ่า บอกบอกบอกน้องบอกพี่น้องที่ว่าไอ้อ่าเล่าไอ้ไอ้รัฐบาลไทยผมเลยก็ยังเน้นอยู่คำเก่าแหละคือว่าเลขที่มาเบิ้ลขาหนึ่ง
ซี แล้ว ระวังให้ดีครับผม
อ่าตัวตัวเน้นก็คืออ่าศูนย์หกหกแปดหกหกแต่บัดนี้แม่บ้านเพิ่นฝันน่ะแม่บ้านเพิ่นฝันเพิ่นลงคลิปอ่าทางช่องอื่นน่ะเพิ่นบอกว่าตั้งเม็ดเดียวเพิ่นว่าเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าห้าเจ็ดหกบน
ครับ ครับพ่อ
วันนี้ไอ้ล่างของเพิ่นน่ะศูนย์แปดแปดเพิ่นลงคลิปผมว่านี่ออก ออกเล่าเมื่อคืนนี่
ออกลาวเนาะพ่อเนาะ
แปดแปดเพิ่นลงคลิปผมว่านี่ล่ะ
ครับ
เอาแล้วเพิ่นไปเล่าแล้วตอนเพิ่นยังเหลือเจ็ดหกได้ป่ะเนี่ยเอางวดที่แล้วเพิ่นให้เก้างวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าศูนย์เจ็ด กับสองห้างวดก้อนเนี่ยเพิ่นให้
อืม
หกห้าหนึ่ง กับเมียบุเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นถือสี่งวดแล้วเด้
ครับ
เด็กแม่บ้านเขาถือสี่งวดแล้วแต่เพิ่นบอกเพิ่นบ่ลงคลิปมีเพิ่นมีแต่เว้าสู่เพิ่นฟังซื่อๆพอคนอีกว่าเขาบ่ได้ไปลงให้
โอ้ครับ เอาลองลองเบิ่งกันงวดนี้เด้อพ่อ เดี๋ยวจังใดค่อยว่ากันนะพ่อเนาะ
อ่าเลขเลขเพิ่นน่ะอ่าเพิ่นเจ็ดหกอ่ะเพิ่นว่าห้าเจ็ดหกแล้วก็
ครับผม เจ็ดหกครับพี่น้อง
ศูนย์แปดแปดเลขเพิ่น
ห้าเจ็ดหกศูนย์แปดแปดครับพี่น้อง
แม่ตัวแปดแปดไปเล่าแล้วขึ้นเนี่ย
ครับ
อ่าบ่เป็นหยังเอาเอาแนวทางเล่าห้องมืออื่นทั้งรัฐบาลไทยทั้งนั้นอ่าพอเสือยังจำคำเก่าเด้อรัฐบาลไทยก็คือศูนย์หกหก แปดหกหกล่างก็แปดหนึ่งกับห้าศูนย์ถ้าตรงนี้จะมาพาได้ก็คือสองเก้ากับสี่เก้าแค่นั้นแต่จะมาพาได้
ครับ
อื่นพาไม่ได้
พอเสิร์ชว่า จะเบิ่นอยู่ขาหนึ่งนะครับผม ลองเบิ่ง
แม่นแม่นแม่นรัฐบาลไทยได้พี่น้องที่
ครับ
เอาให้ลำด้วยลำด้วยทุกคนทุกคน
ครับพ่อ
จะมีโชคมีชัยสำหรับมืออื่นแนวทางทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวนั่นแหละ
เอา ขอบพระ ครับผม ขอบพระคุณพ่อเสิร์ชครับผม
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมแนวทาง อ่าเลขรัฐบาลไทยพอเสิร์ชก็ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เก่ามาเชียร์กับสรุปให้เยอะครับพี่น้องเนาะครับหมู่ วันที่สามสิบครับผมครับพี่น้องที่สามารถย้อนไปเบิ่งได้ครับผมถามว่าท่านคลิปใดครับผม เอาลาวพัฒนาพ่อเสริฐเดี๋ยวลงให้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเขียนตัวหนังสืออ่าลงให้พี่น้องที่ชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับผมครับถ่ายคลิปนี้ครับก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีหนึ่งธันวาคมหกสิบหกลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ